ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะครับสวัสดีครับผมวัยรุ่นนะก็มาอยู่กับช่องราชาแปะคลำตัดกันเหมือนเดิมนะครับผมนะมาอยู่กันกับ เว็บไซต์ Goodbet711 นะครับผมนะก็มาอยู่กับสล็อตโรม่านะครับผมนะทุน 47,000 48,000นะ 48,000 bet ละ150นะครับผมนะอ่ะมาลุ้นกันนะ 48,000นะคำเตือนในคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะ มา เปลี่ยน150เลยนะเปลี่ยนละ150เลยนะทุน 48,000นะครับผมนะ 8,000นะ มา สวย ขอสวยๆเลย โอ้โหเงียบคลิปอีกแล้วอย่างเงียบสิ ไม่แตกเลยนะ เอาเหอะนะครับผมนะเอาเหอะ สวย อ่ะนะครับผมนะ free spin ไปเลย สวยเหยือก โอ้ยไม่ได้นะครับผมนะเพราะอะไรอ่ะบอกหน่อยเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ได้วะ โอ้โหนะครับผมนะดู เหยือก ไม่เข้า สะบดออกมาสักทีไหม จริงๆเลยเชียว เข้า free spin ทีไรไม่เข้าเพราะอะไรวะ เนี่ย โล่อะ โอ้โห โอ้โห นะครับนะ เรามา combo 3มันไม่ยอมเข้านะมันเข้าแค่ combo 2มันก็หนีเลยนะ น่าจะแล้วเรื่องนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะเล่นไปมันก็ไม่แตกหรอกนะครับผมนะอ่ะ ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะก็ ท่านใดที่สนใจก็ ลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมมาชื่อเว็บไซต์ Goodbet711 นะโอเคคลิปนี้ราชาไปข้าวหลามตัดต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ